สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนมะตูมเตชินขอโทษแอร์ ภัณฑิลากลายเป็นคลิปเรียกน้ำตาท่วมจอทันทีหลังจากในช่อง ยูทูบ ของพิธีกรชื่อดังมะตูมเตชินได้เชิญเพื่อนสนิทอย่างสาวแอร์ ภัณฑิลามาร่วมรายการพร้อมพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมาซึ่งมีช่วงหนึ่งของรายการทำสาวแอร์และมะตูมถึงกับน้ำตาแตกเมื่อการนัดมาพูดคุยในครั้งนี้ถือเป็นการนัดมาเคลียร์ใจขอโทษที่เคยทำให้ร้องไห้ไม่รู้กี่ครั้งซึ่งก็มีช่วงหนึ่งที่มะตูมได้เล่าว่าก่อนบวชแอนโทรมาและพูดว่ามีคนในวงการหลายคนไม่โอเคกับการกระทำของมะตูมด้วยเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้แต่เขาฝากอนุโมทนามาและเธอเห็นด้วยกับเขาเธอเห็นข้อเสียของมะตูมอยากให้เพื่อนไปตั้งใจศึกษาพระธรรมและออกมาเป็นคนใหม่จริงๆและล่าสุดที่ออกรายการหนึ่งที่แอร์ถูกไอซ์ขอแต่งงานเมื่อพูดถึงจุดนี้มะตูมและแอร์ถึงกับน้ำตาไหลออกมาด้วยภาวะกดดันบางอย่างมะตูมก็แฉและเล่นกับแอร์แรงมากไม่เคยรู้ว่าความรู้สึกของแอร์ตอนนั้นเป็นยังไงจนมีเพื่อนรักของแอร์หลายๆคนเขาส่งมาหาแอร์บอกว่าถามจริงคบกับมะตูมได้ยังไงและมะตูมเล่าต่อว่าจริงๆแอร์มีโอกาสหลายครั้งที่จะเลิกคบกับมะตูมแต่แอร์ไม่เคยทำให้มะตูมรู้สึกเลยว่าเขาจะไปไหนแถมเขายังทำให้มะตูมรู้สึกทุกวินาทีว่ายังรอให้มะตูมเปลี่ยนอยู่นะหรือไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้แต่คิดให้ได้สักนิดหนึ่งก็ยังดีมันจะเป็นแบบนี้ตลอดจากตัวเขาแอร์อาจจะคิดว่าที่ตูมเปลี่ยนหรือกล้าพูดเรื่องนี้เพราะตูมอยากจะเปลี่ยนให้คนอื่นรักมากขึ้นแต่เปล่าตูมอยากเปลี่ยนเพราะเห็นในความเหน็ดเหนื่อยและความพยายามของเพื่อนตนรู้สึกว่ามะตูมดีได้ทุกวันนี้ขึ้นมาระดับหนึ่งก็เพราะแอร์ที่ตัดสินใจเลือกทำคลิปนี้รู้สึกว่าตูมด่าแอร์มาเยอะแล้วไม่ให้เกียรติต่อหน้าคนมาเยอะมากทั้งรายการกลุ่มเพื่อนแต่ทำไมถ้าตูมรู้สึกผิดและอยากขอโทษทำไมไม่กล้าขอโทษต่อหน้าคนทำไมต้องไปทำลับหลังเทปนี้มีไว้เพราะต้องการขอโทษแอร์ด้านแอร์ตอบกลับว่าไม่เป็นไรเธอไม่เคยโกรธไม่ต้องขอโทษดีแล้วที่เป็นคนละเอียดขึ้นก็พอทุกคนจะได้รักมะตูมอย่างที่เธอก็รักมะตูมท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก โวซีเออร์ News ขอบคุณครับ